มาครับทุกคนกับโอโคโนมิยากิยากิโซบะแซนด์วิชครับ
มาลองทำขนมปังยากิโซบะบี้แบนเจปังหมายเลข 59 กันครับ Let's get it ขนมปังยากิโซบะสไตล์เจปังเหมือนในการ์ตูนจะไม่ได้มีสูตรที่แน่ชัด เริ่มมาผมเลยจะผัดไก่ให้สุกระดับหนึ่งก่อนจะใส่กระเทียมสับตามด้วยผักต่างๆ ลงไป ผัดให้ผักสลดสีสวยดีนะครับ ที่ระหว่างนี้ผมจะลวกให้เส้นคลายตัวหน่อย ตอนปล่อยลงไปผัดมันจะได้ไม่ติดกันเป็นก้อน ส่วนตัวซอสนี่ผมมีสูตรง่ายๆ แค่ผสมวูสเตอร์ซอสมิรินน้ำมันหอยโชยุและซอสมะเขือเทศเข้าด้วยกันตามสูตรที่ขึ้นให้ก็เอาไปใช้ได้เลย จังหวะนี้ใครอยากจะผัดแบบ Dragon Twister ก็ได้ ใครไหวก็เอาเลยฮะ ทางนี้ไม่อยากถูพื้นห้อง ผัดผัดให้ซอสเคลือบเส้นเข้ากันดี เท่านี้ยากิโซบะก็เสร็จแล้วครับ มาตัวขนมปังเราจะใช้เป็นฮอทดอกนะ ที่จะให้สวยเนี่ยควรผ่าข้าง แต่อันนี้ที่ซื้อมาผ่าตั้งมาแล้ว ในการ์ตูนน่ะเขาจะอังกระทะให้ร้อนๆนะ นับจังหวะ แล้วก็ฟาดลงขนมปังเลยครับ ทุบลงไปจี่ไว้ให้บี้แบนเลย วิธีนี้การ์ตูนเขาจะโยงเรื่องพานินี่หรือขนมปังอิตาลีเข้ามา ความร้อนและน้ำหนักกระทะจะช่วยให้ขนมปังเนื้อหนึบมีขอบกรอบขึ้นต่างจากเดิม แต่ให้เพิ่มเติมจริงๆ ก้นกระทะจะไม่ค่อยถูกสุขลักษณะเท่าไหร่ ถ้าใครจะทำจี่ขนมปังกดด้วยตะหลิวบนกระทะจะดีกว่านะครับ ใส่ขิงดองเข้าไปตัดปิดขนมปังแบบนี้นะ มันใช่เลยครับ
เลอะเทอะมาก <laughs> ก็ขนมปังกับยากิโซบะนะครับผมกินด้วยกันเข้ากันดีแต่อร่อยแบบค้าไม่ค้ามเลย ขนมปังพอทับมามันฟินเอาเรื่องเลยนะจริงๆ แต่พอปล่อยไว้นานจนหายร้อนก็ปกติแหละฟีบๆนิดนึง โชคดีครับ